บรรยากาศตอนเช้าครับผม รอคิวขึ้นวัดเขาอังคารครับ วัดเขาอังคารนะครับผม สวัสดีครับ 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 มันหมานทุกคนนะครับ มันหมานทุกคนเลย มันหมานทุกคนนะครับผม
ไหลงอกหลาย
อ๋อ
ดูทุกวัน
จ้ะ
ถ่ายกดไลค์ทุกวัน
เอาไว้ทักถามผมส่วนตัวดีกว่าไหม เพราะว่าอย่างถ้าผมออกว่าตรงนี้ออก ตรงนั้นออกเยอะอะไรเงี้ย บางทีคนเข้าไปก่อนแล้วเขาอาจจะนี่ เข้าใจไหมครับ เนาะ คนหาเห็ดน่าจะรู้เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ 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 มันหมานทุกคนเด้อ ครับ มันหมานทุกคนนะครับเด้อ โอ้โห แน่นแล้ว สองข้างทางมันก็แน่น โอ้โห มาเต็มทางทุกทางครับ ทุกทางเลย ทุกทางเลย สวัสดี นี่ครับ
สวัสดีครับผม โอ้ย อหย่างโน้นนี่ ถ่ายรูปอย่างนี้
โอ้ มาเต็มคันรถเลย อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ อยู่นี่แหละครับ อยู่
อ๋อ ครับผม มันหมานทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ มันหมานทุกคนเด้อ
มันออกอีหลีบ่เห็นเนี่ย
จะเลนะ ครับผม ไปแล้วครับ ปล่อยรถแล้ว เริ่มปล่อยรถแล้วครับผม หมานทุกคนนะครับ มันหมานทุกคนครับ มันหมานทุกคนครับ สวัสดีครับ มันหมานทุกคนครับ ครับผม มันหมานนะครับ 7 โมงแล้วครับ ยังมากันอยู่เลย บรรยากาศที่จอดเต็มลานวัดไปหมดแล้ว อีดูตะกร้าสมตัวจริง ๆ เลยครับผมเอ้ยมันหมานนะครับ มันหมานเด้อลำไปมาดครับอุตส่าห์แวะมาถ่ายรูปกับแอดครับโอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ บรรยากาศที่วัดซับม่วงครับ นี่นั่งทานข้าวร่วมกันเด้อผม ครับผมทานข้าวด้วยกันครับผมโอเค นี่ครับลานวัดซับม่วง คนจะหมานไปทางไหนก็หมานเนาะคุณยายเนาะจ้าเออโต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 